เราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำวันนี้ เมื่อกองทัพหุงข้าวเสร็จแล้ว ทั้งนายไพร่ให้เททิ้งอาหารที่เหลือ และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินกับข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเอาเมืองไม่ได้ในค่ำวันนี้ ก็จะให้ได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีพระนามเดิมว่าสินเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงมีเชื้อสายจีน เป็นบุตรของนายไหฮ้องและนางนกเอี้ยง พระยาตากเดิมอาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาและได้ไปรับราชการทางหัวเมืองเหนือทำราชการจนมีความดีความชอบได้เป็นเจ้าเมืองตากเมื่อพม่าเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาพระยาตากจึงลงมาช่วยรักษาพระนครพระยาตากมีฝีมือรบที่เข้มแข็งจนได้เลื่อนขั้นเป็นพระยากำแพงเพชร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาได้เสียกรุงเป็นครั้งที่สองพระยาตาก เดินทัพตีฝ่าวงล้อมทหารพม่าออกไปทางด้านค่ายวัดพิชัยมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก แต่ในระหว่างทางก็ต้องเผชิญหน้ากับเหล่ากองทัพทหารอังวะที่ไล่ตามมาพระยาตากมุ่งหน้าเข้าเมืองระยองเพื่อมาขอตั้งหลักกองทัพแต่เจ้าเมืองระยองคิดว่าพระยาตากเป็นกบฏจึงยกทัพมาปราบ พระยาตากจึงต้องจำใจบุกยึดเมืองระยองชาวเมืองระยองรู้ว่าพระยาตากปราบเหล่าอังวะมาโดยตลอดทางจึงศรัทธาและยกย่องเรียกพระยาตากว่าพระเจ้าตากสิน ส่งสารไปขอความร่วมมือให้พระยาจันทบุรี
ขอรับ
เป็นสารจากพระเจ้าตากขอรับ ขอความร่วมมือในการรบกับทางอังวะขอรับ กองทัพเจ้าตากนั้น